สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิงหางบั้งไฟนะครับผม
มาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์สร้างครับ สวัสดีครับ
ครับลุงหลอด
ผมเห็นพวกเจ้าสวนข่อยไปตอนข่อยมาอยู่หั่นข่อยจอดรถแนมมึงเลยว่าเอ้า ข่อยเขาเจ้าเมื่อผิดบ้านไปผิดบ้านบ่วะ นี่แม่นว่าของแท้เฮา
แม่นครับ
สองเหรอครับ แต่ว่าตัวนั้นมัน พลาดผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย
<laughs> เทคนิค แจ๋วคือเก่ามา
ครับผมครับ
โอ้เหลือแต่หมานมารอลุ้นรอเชียร์ครับ สู่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ
500
ชุดตามหาเลข500ครับ เฮ้ย มันหันบ่ปานนั่นนะ เอาเลข4ก็พอแล้วเนาะ
สมควรสำเร็จแล้วล่ะครับ
เอาละครับ ถือว่า เนียบมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับนครดงบังครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม นี่ครับ ดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณีว้าวแก้วนะครับผม มาร่วมเชียร์ดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณี รับรองหวานเจี๊ยบ
ครับ
นี่ครับหางบั้งไฟดงบังยุคใหม่
ครับลุงบังเบิดชุดครับ
มืออยู่ข้างพระลงหรือเปล่า
ลงแล้วลงแล้วไปเบิ่งเด้ออย่าลืม
ขึ้นบ่เห็นนะ
ลงแล้วลงแล้ว ลงหมู่บ้านมั้ง มันอาจจะบ่เด้งนะ มีผู้ใด ขึ้นหน้ากล้อง นั่นเจ้าอยู่หรือบ่อีกผู้หนึง
ผมก็มันดังผมมือ
นี่ผู้นี้ว่าขึ้นหน้ากล้อง
ขวัญใจประเพณีก็แหละครับ
ขวัญใจประเพณีนะครับ
ผู้นั้นบ่มาผู้นั้นบ่มาลุงหลอด
ผู้นั้นไปใส่ล่ะ
เฮ็ดงานแล้ว
เฮ็ดงานแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าไปไล่บังอื่นสุดนะครับผมผู้นั้นไปแล้วนะครับ บังนี้ไล่หน่อยบังอื่นไล่หลายนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์ครับ ทีมงานดงบังคือเราคึกคืนสนุกสนานครับ เหลือแต่หมานนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ ดงบังยุคใหม่ได้คิวใดเนี่ย เอาแจ๋วเลยเฮาคิว10นะครับบ่ต้องรีบมากครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คิวเก่งเฮาสำหรับเฮาคิวเก่งเลยนะครับ รอลุ้นรอเชียร์ดงบังยุคใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ